สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งกับพระดีเกจิดังจะพาท่านลงใต้ไปรู้จักกับ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังในอดีตพระวิจารณ์ญาณมุนีหรือหลวงพ่อคร ปุณณสุวัณโณอดีตเจ้าคณะใหญ่รัฐกลันตัน อดีตเจ้าอาวาสรูปที่สองแห่งวัดอุตตมาราม วัดบางแซะ รัฐกลันตันประเทศมาเลเซีย หลวงพ่อครจากหนังสือวัด อุตตมารามว่าท่านได้เป็นพระราชาคณะ และเจ้าคณะใหญ่รัฐกลันตันเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด และจะได้เลื่อนธรรมศักดิ์เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้า แต่ ท่านมรณภาพก่อนวันรับพัดยศ ตั้งแต่หลวงพ่อครมรณภาพเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า ผ่านมาหลายปีไม่มีใครพบหลักฐานการตั้งสำนักศักดิ์ของหลวงพ่อครทั้งในหนังสือราชกิจจานุเบกษา หนังสือแถลงการคณะสงฆ์หรืออื่นๆและที่วัดอุตตมารามเหลือหลักฐานชิ้นเดียวคือหนังสืองานศพของหลวงพ่อครเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหก ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าประวัติสมณศักดิ์ของหลวงพ่อครจะถูกต้องหรือไม่ ขอนำเสนอหลักฐานใหม่ที่เป็นเอกสารของทางการเกี่ยวกับการตั้งสมณศักดิ์ของหลวงพ่อครดังนี้ ในหนังสือแถลงการคณะสงฆ์เล่ม สี่สิบห้า หน้า แปด วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อย ในหน้า หกเก้าเจ็ด และ หกเก้าแปด เรื่อง รายงานการเดินทางไปเปิดสอนธรรมณรัฐกลันตันและรัฐเคดาแห่งสหพันธรัฐมาลายูประจำปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ของแม่กองธรรมสนามหลวงและคณะโดยพระธรรมโกษาจารย์ชอบอนุจารีแม่กองธรรมสนามหลวง วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อย คณะสงฆ์และชาวบางแซะมาปรึกษาหัวหน้าแม่กองธรรมสายรัฐกลันตันคือพระอมรเมธาจารย์วัดมหาธาตุพระนครเพื่อขอพัดยศพระราชาคณะจากรัฐบาลไทยให้หลวงพ่อครซึ่งท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นพระราชาคณะของรัฐกลันตันโดยสุลต่านอิบราฮิม อิบนีแห่งรัฐกลันตันเมื่อ วันที่ สิบ เมษายน ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด แต่ไม่มีพัดยศ พระอมรได้แนะนำให้ทำเรื่องขอพัดยศไปยังสุลต่านเพื่อส่งเรื่องต่อกงสุลไทยที่ปีนังไปยังรัฐบาลไทย จากรายงานการประชุมสังฆมนตรีพศสองพันห้าร้อย บันทึกว่าวันที่ แปด เมษายน ส องพันห้าร้อย เรื่องการขอพัดยศเข้าสู่ที่ประชุมสังฆมนตรีไม่อนุญาต เพราะคณะสงฆ์และชาวบางแซะไม่ได้ทำเรื่องผ่านท่านสุลต่านแบบรัฐต่อรัฐ จากเหตุนี้สันนิษฐานว่า กรมศาสนาคงจัดพัดยศลายเปลวเพลิงพื้นแดง ซึ่งเป็นพัดยศระดับเจ้าคณะจังหวัดถวายหลวงพ่อคนแทน เพื่อถนอมน้ำใจชาวบ้าน จากการเรียนถามท่านพระครูประสาทประชากร เจ้าอาวาสวัดโพธิวิหารกลันตัน ท่านบวชปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หลวงพ่อคนเป็นพระอุปัชฌาย์ท่านเห็นว่าพัดยศครั้งแรกประมาณปีพศสองพันห้าร้อยนี้ สำหรับวัตถุมงคลยอดนิยมเหรียญที่ระลึกในการฉลองสมณศักดิ์พระราชาคณะของหลวงพ่อคนตามธรรมเนียมไทยเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อคนลักษณะรูปไข่ด้านหน้าเขียนว่าเจ้าคุณวิจารณ์ญาณมุนีด้านหลังเป็นยันตัวเลขไทยเนื้อทองแดงรมดำ ไม่มีกรากเนื้อเกินบริเวณแก้มซ้ายของหลวงพ่อ จำนวน เหรียญคาดว่าอยู่ในหลักไม่เกินร้อยเหรียญเพราะมีคนไทยอยู่ละแวกวัดบางแซะเจ็ดสิบครอบครัวและช่วงสงคราม โลก โลหะหายากพระครูประสาทประชากรท่านทราบว่ามีแต่ไม่มากสำหรับเหรียญคล้ายเหรียญรุ่นแรกแต่มีเนื้อเกินบริเวณแก้มซ้ายหรือเหรียญบล็อกกราก ทางไทยว่าเป็นเหรียญรุ่นสองออกปีสองพันห้า ทางมาเลเซียว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกออกปีสองพัน ห้าร้อย จากขนาดของกรากเปรียบเทียบกับกรากบนเหรียญหลวงพ่อโสธรสองหน้าพิมพ์คางทูมปีสองพันห้าร้อยแปดซึ่งใช้แม่พิมพ์ปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดสรุปว่าเหรียญกรากต้องสร้างหลังจากเหรียญรุ่นแรกประมาณสิบปีส่วนเหรียญฉลองโบสถ์ทางไทยว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกออกปีสองพันห้าร้อยทางมาเลเซียเรียกเหรียญดาวออกปีสองพันห้าร้อยสอง ชาวบางแซะว่าโบสถ์เริ่มลงเสาเข็มปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าข้อมูลจากหนังสืองานศพท่านมิตรอดีต เจ้าคณะกลันตันและเจ้าอาวาสวัดบางแซะ องค์ที่สี่หน้าหกสิบห้าว่าโบสถ์วัดบางแซะใช้งบสร้างสิบล้านบาทเศษเปรียบเทียบกับโบสถ์วัดกลางท่าเรืออยุธยาหลวงพ่อนอสร้างปีสองพันห้าร้อยสี่เสร็จปีสอง พันห้าร้อยสิบเอ็ด ราคา สองล้านบาท โบสถ์วัดบางแซะแพงกว่าโบสถ์ วัดกลางที่สร้างทีหลังถึงห้าเท่า สมมุติว่าค่าครองชีพในมาเลเซียสมัยนั้นสูงกว่าไทยสองเท่า โบสถ์วัดบางแซะก็ยังแพงกว่าถึงสองเท่าครึ่ง แสดงว่าใช้เวลาก่อสร้างนาน โบสถ์คงสร้างเสร็จหลังปี สองพันห้าร้อยสอง ดังนั้นเหรียญฉลองโบสถ์ควรออกหลังปี สองพันห้าร้อยสอง ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง สมเด็จพระวรรณรัตน์ไปดูงานศาสนาที่มาเลเซีย และมีบัญชาให้พระไทยในมาเลเซียเสนอขอพระราชทานสมณศักดิ์พระเทพยานโมลี เจ้าคณะตรวจการผู้ช่วยภาคเก้า จึงเสนอแต่งตั้งหลวงพ่อคน ท่านชุม วัดเทพชุมนุม พระประหลัดเวียง วัดสิริสามัคคี ผ่านทางสถานทูตที่กัวลาลัมเปอร์ มายังกรมศาสนา มีมติให้รอไว้ก่อน จนกระทั่งเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยห้า ในหลวงเสด็จมาเลเซีย กรมการศาสนาแต่งตั้งหลวงพ่อคนเป็นพระราชาคณะอีกครั้ง และแจ้งทางมาเลเซีย เพราะหลวงพ่อคนเป็นพระราชาคณะ ของมาเลเซีย ไม่ขัดข้อง แต่เวลากระชั้นชิดเตรียมการไม่ทัน กรมศาสนาจึงเลื่อนเป็นวันที่ ห้า ธันวา แต่หลวงพ่อคนมรณภาพในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยห้า ไม่ได้รับพัดจากในหลวง ถือว่าท่านยังไม่ได้เป็นพระราชาคณะของไทย เหรียญหลวงพ่อคน พุทธคุณเด่นหลายด้าน คนในพื้นที่ต่างรู้กันดี ห้อยคอแล้วมั่นใจ ไม่มีคำว่าตายโหง แต่ของแท้หายากมาก ส่วนใหญ่จะได้สัมผัสแต่เกือบแท้ สำหรับภาพประกอบที่นำมาให้ชม ภาพหลวงพ่อคน ภาพเก่าหลวงพ่อคน เหรียญรูปไข่ และเหรียญฉลองโบสถ์ วัตถุมงคลของหลวงพ่อคน นับเป็นวัตถุมงคลที่น่าสะสมยิ่ง อีกรุ่นหนึ่ง